I am what I am.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Take Side by เกย์นทีเลือกข้างอย่างเกย์นทีนะครับ สนับสนุนรายการโดยสาหร่ายเกลียวทองบุญสมฟาร์ม ยี่ห้อนี้สไปโรรีนาหรือสาหร่ายสีน้ำเงินแกมเขียวผลิตที่อำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ เป็นสาหร่ายเกลียวทองที่ผมรับประทานเป็นประจำนะครับ วันหนึ่งก็ประมาณ หก เม็ด แล้วก็สุขภาพสมบูรณ์ร่างกายแข็งแรง หัวข้อเข่าต่างๆ ก็ไม่ฝืดไม่ปวดไม่เมื่อยนะฮะ อันนี้ก็ขอยืนยันว่ารับประทานติดต่อกันเป็นระยะเวลาเกือบ สิบ ปี หรืออาจจะถึง สิบ ปีละ แล้วก็ยืนยันว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผมไว้วางใจ เอาละครับ วันนี้เรามาขอเลือกข้างเลย โดยเฉพาะยิ่งประเด็นที่ร้อนๆในช่วงเวลาที่ผ่านมานะฮะ ใจหายใจคว่ำกันอยู่ เลือกข้างระหว่างด้านหนึ่งก็คือ ผมมีความจำเป็นจะต้องเดินทางเข้าพบนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ คุณทัศนัยบุรณุปกรณ์ หรือกรณีที่สองก็คือไม่จำเป็นต้องไปพบคุณทัศนัย ในเวลาที่ผ่านมาเกี่ยวกับเรื่องของเกลือหิมะและเรื่องอื่นๆที่มันเกิดขึ้นนะฮะ เอาละครับ ก่อนจะเลือกข้างเนี่ยขออธิบายความสั้นๆนะในระยะเวลาสั้นๆให้เข้าใจก็คือ มันมีการที่นักธุรกิจเนี่ยนำเกลือเข้ามาในจังหวัดเชียงใหม่นะ เป็นจำนวนประมาณที่เขาบอกว่าเกิน สี่สิบ ตันหรือยังไงก็ไม่รู้ละจำนวนเราไม่ทราบดีว่ามันกี่ตันกันแน่ แต่รู้ว่าเป็นจำนวนมาก เพื่อเข้ามาทำหิมะเทียม ก็ด้วยเหตุผลหวังดีนะครับ ก็คืออยากจะให้ผู้คนเนี่ยได้มาชมบรรยากาศของความหนาวในช่วงคริสต์มาส ก็บรรยากาศให้เหมือนกับว่าเรามาอยู่ต่างประเทศมีหิมะตกอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะฮะ ซึ่งก็ดูแล้วไอเดียเนี่ยมันน่าจะดี แต่ภายใต้ความคิดในเรื่องดีเนี่ยมันก็มีความเสียหายนะปนอยู่ โดยเฉพาะยิ่งเรื่องสิ่งแวดล้อม ก็ต้องขอเรียนก่อนว่าผมเนี่ยก็ดำรงตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาผู้ตรวจราชการภาคประชาชน ด้านสิ่งแวดล้อมจังหวัดเชียงใหม่ ดังนั้นจึงมีความกังวลใจ แล้วก็ได้ยินได้ฟังเรื่องราวของเกลือเนี่ยมาอย่างต่อเนื่อง แล้วเกิดความกังวลขั้นสูงเลยว่าทำอย่างไรให้เจ้าของเกลือเนี่ยเจ้าของเกลือที่เอามาโรยในพื้นที่ตนเองเนี่ยเอาเกลือออกไปให้เร็วที่สุด เก็บยังไงให้เกลี้ยงที่สุด เพราะต้องยอมรับว่าเกลือเนี่ยเมื่อมันอยู่ในพื้นดินเนี่ยมันจะกลายเป็นความเค็มนะ แล้วถ้าไหลลงไปในแม่น้ำ ปลาต่างๆก็จะอยู่ไม่ได้ พืชพันธุ์ธัญญาหารทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเจอเกลือไปนี่เสร็จเลยนะฮะ ดังนั้นเลยเราเราก็เลยมีความรู้สึกว่ามีความจำเป็นที่จะต้องเรียกร้องในเรื่องเหล่านี้ ท้ายที่สุดเนี่ยหลังจากที่มีประชาชนจำนวนหนึ่งเนี่ยพยายามลุกขึ้นมาเรียกร้องให้เจ้าของเกลือเนี่ยนำเกลือออกจากพื้นที่ซะ ปรากฏผลว่าเขาก็ไม่ทำ จนเดือดร้อนมาถึงผมเนี่ยเขาร้องเรียนมาจนกระทั่งในที่สุดทางกลุ่มคครและกลุ่มเชียงใหม่อารยะร่วมด้วยที่ปรึกษาผู้ตรวจราชการภาคประชาชนทั้งสี่ตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นสังคมสิ่งแวดล้อมวิชาการและเศรษฐกิจเนี่ยลงความเห็นกันว่าจะต้องยื่นหนังสือไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดให้คุณเจ้าของเกลือเนี่ยนำเกลือออกไปภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงก็คือให้ออกไปก่อนวันปีใหม่ก็คือวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนี้ต้องเก็บให้จบให้สิ้น ท้ายที่สุดเนี่ยก็มีเสียงว่าเขาไม่ยอมเขาจะขอต่อไปให้ถึงวันที่สี่ที่ห้าแล้วหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยเขาก็มาถอยไปว่าโอเคเขาจะเก็บวันที่สองที่สามทำนองนี้ก็คือล่นลงมาสักวันสองวันร่นลงมาจากเดิมนะหมายกำหนดเขาเรียกว่ากำหนดการเดิมของเขา บุญแท้ๆนะที่เขาเก็บไปเรียบร้อย ก่อนวันที่แปด เพราะเชียงใหม่ฝนกระหน่ำ summer sale เลยนะฮะวันที่แปด ตกอย่างหนักเลยแล้ววันที่เก้าด้วยต่อเนื่องเลย แล้วก็ถือว่าเป็นโชคดีของเมืองเชียงใหม่แคล้วคลาดแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะไม่เห็นเกลืออะไรพวกนี้กันอีกในเมืองนี้ ผมเองก็มีความจำเป็นต้องไปฟ้องศาลปกครอง โดยเฉพาะยิ่งเรื่องราวของนายกเทศมนตรีว่าต่อไปไม่ปรารถนาอยากจะให้ท่านอนุญาต นะแต่ปรากฏว่าศาลปกครองเนี่ยไม่รับฟ้องเรื่องนี้เพราะว่าเขาได้เก็บเกลือไปแล้วสองก็คือความเสียหายยังไม่ได้ปรากฏอย่างชัดเจนต้นไม้ยังไม่ได้ตายมากมายเกลือยังไม่ได้พิสูจน์ว่าไปตกค้างจนกระทั่งทำให้น้ำเค็มน้ำกร่อยอะไรต่างๆ ก็เลยกลายเป็นว่าผมเองก็ตัดสินใจว่าเอ๊ะจะทำยังไงดีเพราะว่าเรื่องของเกลือเนี่ยกับหิมะเทียมเนี่ยจะกลายเป็นนอมหรือว่าเป็นสิ่งที่เป็นแนวโน้มในปีต่อๆไปหรือไม่ทำให้โรงแรมต่างๆเอ่อหรือว่านักธุรกิจเกิดมีความคิดเห็นด้วยกับนักธุรกิจท่านนี้เนี่ยไปเอาเกลือมาลงกันทั่วบ้านทั่วเมืองเนี่ยปีต่อไปเราจะทำอย่างไรเราจะสู้กันไหวไหมเดี๋ยวจะกลายเป็นปัญหาโคมลอยซึ่งปัจจุบันเราก็รู้อยู่ว่าสู้กันไม่หวาดไม่ไหว ก็เลยมีความคิดว่าจะ เนี่ยฮะที่เลือกข้างมาหนึ่งก็คือเข้าพบนายกเทศมนตรีกันไปเลยสองก็คือ ไม่ต้องเข้าพบอะถึงเวลาก็ฟ้องกันไปอย่างเงี้ย ท้ายที่สุดมันมีอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเข้ามาอยู่ในใจด้วยนะฮะ นั่นก็คือเรื่องของ กรณีที่ผมเข้าไปที่ศาลปกครองเนี่ยแล้วปรากฏว่าทางกลุ่มคครเนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่คครเนี่ยเสนอภาพที่มีเรื่อง ไอโฟน หก ที่เขาบอกได้รับจากคนที่มาจัดเกลือหิมะนี่ ในการจับของขวัญรางวัลพร้อมด้วยเงินสด หนึ่งหมื่น ซึ่งอันนั้นก็เป็นเรื่องซึ่งผมคิดว่าทางสื่อมวลชนก็เข้าใจว่าผมเนี่ยเป็นผู้นำเรื่องนี้มาซึ่งอันที่แท้จริงเนี่ยผมก็เพิ่งทราบวันนั้นเช่นกัน ก็เลยคิดว่าเป็นเรื่องที่จะต้องเข้าไปชี้แจงไปคุยให้กับทางคุณทัศนัยทราบเพื่อประโยชน์ของทั้งทุกฝ่ายนะเอาความเป็นจริงข้อมูลข้อเท็จจริง ก็เลยตัดสินใจว่าเลือกข้างนะคะอย่างเกย์นทีก็ได้เลือกข้างเข้าพบคุณทัศนัยแล้วก็มีประโยชน์ก็คือหนึ่งก็ได้คุยเรื่องเกลือหิมะซึ่งคุณทัศนัยก็ยืนยันว่าเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะห้ามเพราะเกลือไม่ใช่สารต้องห้ามสองก็คือพื้นที่นั้นเป็นพื้นที่ของเอกชน ดังนั้นหน้าที่ต่อไปของผมก็คือว่าถ้ารู้ว่ามีการนำเกลือเข้ามาขอให้ประชาชนแจ้งโดยด่วนที่สุดผมจะฟ้องศาลปกครองให้มีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวไปยังคุณทัศนัยเพื่อออกคำสั่งไปให้เขาระงับ ไม่ให้โปรยเกลือหรือให้เอาเกลือกลับเลยนะฮะอันนั้นข้อที่หนึ่งข้อที่สองก็ได้ไปชี้แจงว่าเรื่องกรณี ไอโฟน หก แล้วเงิน หนึ่งหมื่น นะไม่ใช่กรณีผมเป็นคนฟ้องผมก็เพิ่งทราบก็ขอให้เขาตรวจสอบแล้วกันว่ามันเป็นอย่างไรแล้วก็ไปว่ากันที่ปปชเพราะเขามีการร้องเรียนที่ปปชไปแล้วนะส่วนเรื่องที่สามเป็นผลพลอยได้ซึ่งดีอย่างยิ่งก็คือกรณีเรื่องตึกสามสิบสองชั้นของศุภาลัยมอนเต้ซึ่งมีอยู่สองแท่งซึ่งทางนายกเทศมนตรีก็บอกว่าเรื่องนี้ทางเทศบาลนครเชียงใหม่เนี่ยได้พยายามคัดค้านซึ่งผมก็ไปขอเอกสารเขาก็นัดกับผมเมื่อวันที่เก้าให้ไปเอาเอกสารแต่ปรากฏก็ไม่ให้เอกสารมาก็ไม่เป็นไรผมก็มีหน้าที่ที่จะต้องเลือกข้างจะฟ้องหรือไม่ฟ้องศุภาลัยแต่ว่าวันที่สิบสี่เนี่ยตัดสินใจคร่าวๆไปแล้วในระดับชั้นต้นว่าจะต้องฟ้องศุภาลัยมอนเต้คือฟ้อง นายกเทศมนตรีอยู่ดีว่าอนุมาตอนุญาตอนุมัติให้สร้างศุภาลัยมอนเต้ได้อย่างไรนะก็เป็นขั้นตอนเวลาที่จะฟ้องก็คือ สิบโมงครึ่งตอนเช้า สิบสี่ นะฮะซึ่งตรงกับวันพุธที่ศาลปกครองเพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยก็อธิบายความชัดเจนแล้วนะครับก็หวังว่าประชาชนทั่วๆไปที่ดูรายการนี้หรือแม้เจ้าหน้าที่ของเทศบาลหรือฝ่ายใดก็ตามที่คิดจะมาใช้ผมเป็นเครื่องมือในการจัดการคุณทัศนัยเนี่ยก็ขอเรียนตรงๆว่าได้โปรดอย่าทำอย่างนี้นะเพราะว่าผมเองเนี่ยมีหน้าที่จะต้อง ทำหน้าที่ในส่วนที่ผมดูแลรับผิดชอบส่วนถ้าท่านเห็นอะไรไม่ถูกไม่ต้องเนี่ยท่านทำแล้วท่านก็เปิดตัวท่านเลยซึ่งผมก็ถือว่ากรณีที่คนฟ้องครั้งนี้ก็สง่างามเพราะในที่สุดก็ได้ฟ้องจริงๆแต่ถ้ามาใช้นาทีเนี่ยมันมันเหมือนกับว่าผมเองก็ไม่สง่างามด้วยเพราะว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่ผมทราบมาทราบกันปัจจุบันทันด่วนเนี่ย เรื่องใดใครเตรียมมาเนี่ยผมถือว่าเราเป็นประชาชนเท่าๆเทียมๆกันผมอาจจะมีตำแหน่งนิดหน่อยแต่ว่าท่านก็เป็นประชาชนที่ดูแลบ้านดูแลเมืองท่านเห็นใครโกงประเทศชาติใครทำอะไรไม่ถูกต้องท่านฟ้องได้เลยไม่ต้องมาใช้ชื่อผมส่วนตัวผมเองเนี่ยถ้าผมพิจารณาดูแล้วเห็นว่ามีความเหมาะสมพิจารณาออกมาชัดเจนว่าอันนี้ควรจะต้องดำเนินการผมก็เดินหน้าไม่ขัดข้องใดๆทั้งสิ้นดังนั้นในวันนี้เนี่ยเคลียร์กันชัดเจนแล้วนะครับทางฝ่ายเทศบาลนครเชียงใหม่ก็ได้ทราบแล้วล่ะว่าผมเนี่ยไม่ได้รู้เรื่อง เกี่ยวกับเรื่องของการที่ท่านได้รับ iPhone iPhone อันนั้นก็เป็นเรื่องของคนที่เขา มาฟ้องศาลปกครองและศาลปกครองได้นำให้ไปปปช ซึ่งผมก็ต้องเรียนว่าผมอยากจะถือว่า หน้าที่ของเราทุกคนเนี่ยคือช่วยเหลือดูแลบ้านดูแลเมือง อะไรที่เป็นเรื่องไม่ถูกไม่ต้องเนี่ยขอความกรุณางดเว้นและอย่าปฏิบัติ เพราะจะทำให้สังคมของเราเนี่ยดูแลแก้ไขกันยากขึ้น เรากำลังมองหาความถูกต้องชอบธรรมนะ ดังนั้นณวันนี้เนี่ยก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกฝ่ายจะมีความกล้าในอัตราส่วนที่เหมาะสม แล้วก็มีการดำเนินการดูแลบ้านดูแลเมืองในส่วนที่เหมาะสม ผมเองนั้นก็มีหน้าที่ที่จะดูแลในส่วนบทบาทของผมว่าแค่ไหนเหมาะสม แค่ไหนไม่ถูกไม่ต้องมากเกินไป หรือไม่ใช่ที่ผมทำเนี่ยผมก็มีสิทธิ์ในการชี้แจงเช่นกัน เพราะฉะนั้นกรณีเกย์นทีกัดไม่ปล่อยนั้นไม่ใช่ คือผมก็ทำหน้าที่ผม คือถ้ากัดแล้วก็คือถ้ารู้ตัวแล้วก็ปล่อยอะครับ ไม่ถึงขนาดว่ากัดไม่ปล่อยนะ อันนี้ขอเรียนให้ชัดเจน พักสักครู่เดียว เดี๋ยวกลับมาพบเรื่องราวของยูฟัน ซึ่งอาจจะต้องพูดสักนิดหนึ่งนะ เพราะว่าไม่พูดก็ไม่ได้อีกเช่นกัน ครู่เดียวครับ